สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ ชัยทอล์กแฟมิลี่นะครับ ช่วงบ่ายเดินทางมาทางที่ ชลบุรีบ้านบึงนะครับ ก็เลย แวะมากราบ นะครับ ว่ากันว่าท่านคือ พระอริยสงฆ์นะครับ ใน เขตจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ ที่กำลังโด่งดังนะครับ ในย่านภาคตะวันออกนะครับ ก็เลย แวะมากราบท่านนะครับ ถวายสังฆทานและ ถวายน้ำ นะครับ ท่านเป็นเกจิอาจารย์ ที่มีบารมีสูง นะครับ เรื่องของเมตตามหานิยมนะครับ ถ้า ท่านใดผ่านมาทางนี้นะครับ ทาง ชลบุรีบ้านบึงก็ เรียนเชิญมาแวะมากราบท่านได้นะครับ แล้วคอยรับชมกันนะครับ ขอบคุณมาก เบรกไว้ก่อน
อืม นั่ง จับป๊าป๊า มา
เงยหน้า อ้าวเปิดผมให้ลูกสาวหน่อยเปิดผมให้ลูกสาวด้วย
นี่แล้ว
อ่า